ลูกศิษย์ครับเรียนภาษาจีนใช่ไหมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคลิปนี้สำคัญมากเลยนะถ้าลูกศิษย์ตั้งใจเรียนภาษาจีนอย่าลืมกดใจให้เราซื้อแล้วตั้งใจเรียนต่อ โอเคไหมครับคำศัพท์3คำ vocab HSK 3คำเริ่มกันเลย คำที่1一定一定แปลว่าแน่นอน นะครับตัวอย่างเช่น我一定要好好学汉语啥意思啊同学们我คือฉัน一定คือแน่นอนครับ要ต้อง好好ตั้งใจ นะฮะ学汉语เรียนภาษาจีน ฉันต้องตั้งใจเรียนภาษาจีนแน่นอนแล้ว โอเคนะครับรู้สึกครับเข้าใจนะคำที่สองครับอีกุ้ง อีกุ้ง นะฮะอีกุ้งนะไม่ใช่อีกุ้งนะฮะโอเคแปลว่าทั้งหมด ทั้งหมด รวมทั้งหมด ตัวอย่างเช่น我们学校一共有80位老师啥意思啊同学们我们คือพวกเรา学校คือโรงเรียนหรือมหาลัยก็ได้一共คือทั้งหมดมี80 80位ท่าน老师คือครู โรงเรียนของเรามีครูทั้งหมด80ท่าน นะครับ คำที่3ครับลูกศิษย์ครับอีย่างอีย่างนะฮะแปลว่าเหมือนกัน เหมือนกัน นะครับ ใช่ไงครับ他跟姐姐长得不太一样นะครับ แปลว่าอะไรบ้างครับ他คือเขา跟คือกับ姐姐คือพี่สาว长得คือเติบโตได้不太ไม่ค่อย一样ไม่ค่อยเหมือนกันคือหน้าตาของเขาเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนพี่สาวของเขาเท่าไหร่ เข้าใจไหมรู้สึกครับ นะอย่าลืมฟังอีกรอบนึงนะอย่าลืมทบทวนด้วยมาทบทวนหนึ่งรอบแล้วกันอีติ้งคือแน่นอนอีกุ้งคือทั้งหมด อีย่างคือเหมือนกันครับรู้สึกครับ อย่าลืมทบทวนสัก2รอบ3รอบนะให้มันกลายเป็นของรู้สึกไปและอย่าลืมไปทบทวนคลิปก่อนหน้านี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราซื้อด้วยเพื่อดูคลิปต่อไป สำหรับลูกศิษย์ที่เฮ้ยเราซื้อ หนูจะไปสอบ HSK แล้วว่าหนูจะไปเรียนต่อมหาลัยหนูจะไปเรียนต่อม.4 สิ่งจีนแล้วว่า จะพัฒนาตัวเองยังไงอ่ะอย่าได้เกรดดีๆอ่ะอย่าได้เก่งกว่าเพื่อนอ่ะ หลักสูตรของสถาบันBUBUGAOตอบโจทย์ครับรู้สึกครับ เรารู้สึกได้เรียนกับเราซื้อด้วยนะครับ เราซื้อเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอน HSK สอนมา15 ปีเคยสอนลูกศิษย์คนไทยเข้าสอบ HSK ไปแล้ว 10,000 คน นะเราเองได้รับประกาศนียบัตรการสอนภาษาจีนระดับสากลรับลงโดย สหรัฐจีนไทยด้วย นะครับส่วนสถาบันของเราก็จะเป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อติว HSK โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นรู้สึกครับ ถ้ารู้สึกอยากเรียน HSK อยากติว HSK เรามีทุกระดับ นะแล้วช่วงนี้กำลังเป็นโปรด้วย นะรู้สึกจะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา นะครับแล้วไปสู่เป้าหมายของลูกศิษย์ได้ อย่าได้ อย่าเรียนใช่ไหม ติดต่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ตรงแคปชั่น ตามแพลตฟอร์มที่ลูกศิษย์ได้เรียน หาให้เจอแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ